สวัสดีครับทุกคน โอเคฮะ Evade มันก็อัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้ว Evade ก็เป็น 2.0 แล้วนะฮะ โอเค ก็เปลี่ยนใหม่เยอะมากเลยนะฮะ ทั้งฟีเจอร์ใหม่แล้วก็หน้า UI นะฮะผมให้ดูอะไรอันนี้เป็นร้านค้าประจำวันไอเทมใหม่นะฮะ ใครยังไม่มีก็ไปซื้อนะฮะ ของโคตรดี โคตรเท่โคตรอันตราย แล้วก็มีสำหรับอะไรนะไอเทมใหม่อ่ะที่มันเป็น ที่กระโดดแท่นกระโดดอ่ะ เออ มันอัปเดตเข้ามาฮะ ใครที่กระโดดไม่เป็น ในแบบนี้ก็ไปกระโดดได้ด้วยใช้แท่นนั้นนะฮะ ถ้าใครกระโดดไม่เป็นนี่ฮะ มันชื่อจัมใช่ครับถ้าใครยังกระโดดไม่เป็นก็กระโดดนะฮะ ครับ กระโดด แล้วก็มีไอเทมเสริมใหม่นะฮะสำหรับคนที่ มีปัญหากับการความเร็วตกบ่อยๆนะฮะ มีไอเทมใหม่เข้ามา ถ้าชุบก็ยังไม่มีหรอกแต่ว่าไอเทมใหม่นี่แหละ ของดีทั้งสองอันเลยฮะ นี่ฮะ มีspring shoes เป็นรองเท้าสปริงนะฮะ แล้วก็มี boost pack อันนี้มันจะ boost ความเร็วให้นะผมลองใช้ละ แล้วก็ ของวันนี้น่าจะมีอยู่แล้วฮะ แล้วก็ emote ก็ไม่น่ามีอะไรใหม่ฮะ ก็ emote level 100ก็น่าจะยังเป็น emote ที่แพงที่สุดเหมือนเดิม ต่อไปเราไปดู game pass ดีกว่าฮะ game pass ก็นี่ฮะ มี game pass หนึ่งเพิ่มขึ้นมาฮะ เพิ่ม6 slot emote หรือเปล่าไม่มั่นใจ น่าจะใช่ฮะ แล้วก็ UGC map ก็น่าจะยังเหมือนเดิมฮะ ไม่มีอะไรเพิ่มมา ต่อไปเป็นฟีเจอร์ที่ผมโคตรจะชอบนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู เป็นฟีเจอร์ที่โคตรโหดโคตรอันตรายนะฮะ ฟีเจอร์นี้ มันอยู่ใน character ฮะ อันนี้ผมไม่ได้ดูมาดู UI เฉยๆนะฮะ มันอยู่ที่ character ฮะ มันค่อนข้างที่จะ โหดเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นไฟฉายครับ ซึ่งฟีเจอร์นั้นก็คือ ใช่ครับการใส่ไอเทมได้2อันฮะ โหมันโคตรดีเลยนะฮะ ผมใช้ Steel กับ Hermes นะฮะ หมดปัญหาการที่เลือกไม่ได้เลยนะฮะว่าจะใช้อะไร ค่อนข้างที่จะร้ายแรงเลยนะฮะ นี่ก็เป็น skin ต่างๆนะฮะ ใครที่มี skin ก็ใส่ตรงนี้นะฮะ ต่อไปเราไปดูอีเวนต์กันดีกว่านะฮะ อีเวนต์ก็เป็นอีเวนต์หมาป่าเดียวดายนะฮะ เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเอง ซึ่งก็มีชุดหมาป่าเดียวดาย แล้วก็มี ไอเทมต่างๆ เหมือนกับของอีเวนต์เก่าๆเลยนะฮะ ก็เก็บโทเค็นกันได้เลยนะฮะ ก็เล่นเอาเก็บตาม map แล้วก็มีโอกาส drop ตอน เที่ยงเหมือน อีเวนท์ที่แล้วเลยนะฮะ เดี๋ยวนี่ฮะ ซึ่ง มันสามารถทำท่านี้ได้ฮะโคตรเท่ฮะ คือมันทำได้แล้วก็มันเหินง่ายขึ้นมากๆเลยฮะสำหรับการที่ ผมเคยทิมมามากกว่า 3 ครั้งนะฮะ แล้วก็มัน rework แทบทุก map เลยนะฮะทำให้ map ใหญ่ขึ้นแล้วก็ lag ขึ้นนะฮะ แล้วก็มีที่เหินเยอะขึ้นด้วยสำหรับใครที่หัดเหินก็หา map ที่มันโล่งๆแล้วกันนะฮะ map แบบติดๆอย่างเงี้ยเหินยากๆนี่ก็คือหน้าโหลดใหม่นะฮะ แล้วก็ด่านใหม่ด้วย ไม่มั่นใจว่าด่านใหม่หรือเปล่า แต่ว่าผมไม่คุ้นชื่อเลยฮะเดี๋ยวผมจะมาลองทำ Emote dash ให้ดูนะฮะ ว่ามันทำได้หรือเปล่า ซึ่งผมก็ทำติดมั่งไม่ติดมั่งฮะ ก็ตอนปัจจุบันนี้ก็ยังทำติดไม่ได้เลยฮะ แม่งโคตรยาก แล้วก็มีหลายอย่างที่อัปเดตเข้ามาเลยนะครับแบบฟีเจอร์ไต่กำแพงแบบ Spider-Man หรือว่าจะเป็นการแก้บั๊กอะไรหลาย ๆ อย่างก็ไปหาดูเองใน Discord นะฮะ คือผมน่าจะอธิบายไม่หมดภายในคลิปเดียวเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายก็น่าจะใช้เวลาสัก 30 วินาทีฮะ Boombox ก็เปลี่ยนที่ไว้ฮะไม่ได้อยู่ในช่องกระเป๋าแล้วไม่ได้อยู่ที่ที่กดไม่ได้อีกแล้วฮะ เพราะว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละฮะ เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยฮะ ส่วนตัวตอนนี้คิดว่าจะไปนั่งวิเคราะห์การทำ Emote dash แล้วก็น่าจะมาสอนนะฮะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้เลย นอกจากในคอมนะ ในคอมอะทำได้ง่ายอยู่ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไร แต่ในหัวตอนนี้มีแต่แบบนั่นแหละฮะ skibidi dop dop yes yes เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน bye bye ครับ ผมมีคำถามอีกแล้ว คลิปนี้ผมพูดคำว่านะฮะไปกี่ครั้งฮะ ฮะ นะฮะ ครับ นะฮะ กี่ครั้ง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนไม่มีแฟน